สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ โอ้ อันนี้ทางก็ตามนี้เลยครับ
มันมีดีบ้างไม่ดี
รถจอดตรงข้างล่างนะรถตู้จอดข้างล่างแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถกระบะโฟร์วีลอย่างนี้นะครับ ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ว เรามา2คันนะครับ2คันรถตู้
ไปครับไป
ย่อไปอันนี้โอเวอร์ไป
ก็ทางค่อนข้างจะเป็นดินแดง แบบนี้นะครับ โอ้ เข้าดินแดงแล้วครับ
เอากำลังจะกุ๊บกับแล้วนะครับ เราจะเริ่มกุ๊บกับ กับแล้ว กุ๊บกับ กุ๊บกับนี่คือเสียงกระดูก
ทางจะเป็นยังไง นี่ต้องทรงตัวดีๆนะครับ ทุกคนก็จะเก่งมือกันเป็นแถวๆเลย
นั่งรถปวดมือ นั่งรถจะปวดมือนะปวดแขน
ดูทางครับไม่ได้ทางราบเรียบนะครับทางมีอุปสรรคมาก เห็นไหม เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ